พี่พาแบกเองเดี๋ยวพี่พาแบกเองเกมเนี้ย
ได้ดิ
มา เล่นใจเย็นๆนะ
โอเค
อยู่ทางหนูอะแถวๆหนูน่าจะมีลงอยู่นะ
โอเค เดี๋ยวเกมนี้จบก็จะไปแล้ว
ไปไหนอะหนู
แบตจะหมด
อ๋อ ไปเล่นกับพี่ก่อนเหรอนู่นบนเขาบนเขาหนูบนเขา
เฮ้ยคุณเขา
ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่งหนู
เฮ้ยตรงนี้ก็มี
ลงสองลงสอง
อืม
หนูตรงหนูมีอีกเปล่า
ตายแล้ว
โอเคหนูไหวอยู่นะหนูไหวอยู่เนาะ
Double kill.
สวยสวย
นานๆทีจะเจอคนเล่นคอมเนี่ย
เฮ้ยตรงหนูมีอ่ะตรงหนูมีเหรอ ตรงไหนอ่ะข้างบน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 เขาบนเขาหนู
มันเอ้ย
มาไล่กันมันยิงกัน
ตรงนั้น เราเข้า
น้องหนึ่งน้องหนึ่งหัวแตกหัวแตกหนู อีกตัวอีกตัวหนึ่ง
ไว้
เฮ้ยโดนพี่โดนพี่
Triple kill.
ไว้
สวย อ่ะพี่พาล่าเลยนะ
โอเค
แต่
ทำไมเล่นในคอมโหดจังอะ
เอ่อพี่เล่นมานานแล้ว
เดี๋ยว
หัวแตกหัวแตกหนูหัวแตกหัวแตก
เพิ่งซื้อได้สองเดือน
Quadra kill.
มีอีกมีอีกหนูมีอีกมีอีกเสียงเท้าเสียงเท้า
ดูสิ อยู่ไหนยัง
เสียงเท้าใครเนี่ยเสียงเท้าหนูเหรอ ตามพี่มานะตามพี่มานะ หมดแล้วมั้งทางนี้หมดแล้วมั้งหนูมา ขอกินเห็ดแป๊บ
โอเค ตรงนี้มีเหรียญด้วย
เก็บเหรียญไว้นะเก็บเหรียญเก็บเหรียญไปชุบพี่เก็บเหรียญไปชุบพี่หนูข้างหน้ามีตัว
ไหนอะ
ดาวดาวหัวร่วงหัวร่วง
Dominating.
ร่วงร่วงร่วง
เขาจึง
ร่วงแล้วร่วงแล้ว หนูมีกระสุน เอ อาร์ ไหม
ฮะกระสุน เอ อาร์ เดี๋ยวทิ้งไปหมดแล้ว
อ้าว ไป
คนเหลือน้อยมาก
ใช่เหลือยี่สิบสามคนน่าจะเป็นคนเลยมั้ง อ่าเจอคนละเจอคนละหนูมามามาเร็วเร็วข้างล่างข้างบนไม่รู้
เดี๋ยวรีบเดียว
หนูได้กี่คิวแล้วหนูได้กี่คิวแล้ว
ได้สอง
สองคิวเองเหรอ
เฮ้ย
ฮะนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ลงแล้ว
Unstoppable.
ลงแล้ว
โอ้ย
ข้างหลังหนูมีข้างหลังหนูข้างบนข้างบนหนู
โอ้ยคน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อ่ะไม่ใช่
คนหรือบอทนะฮึ
ยิงโคตรเจ็บเลย แตก
สองตัวนะหนูมันมีสองตัวนะ
ไม่ใช่ สองตัวเลยเหรอ
ใช่
ไม่ด้านหลัง
ล่วงล่วงล่วง
ด้านหลังก็มี
ข้างหน้าล่วงแล้ว
Rampage.
อยู่ทางไหนอยู่ทางไหน
เมื่อกี้มันนั่นไงอยู่แถวๆตรงวงชุบอ่ะ
อ๋อเจอแล้ว
เอามาเลย
เฮ้ยมีหลบด้วย
ไม่บอด
ล่วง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 
Killing spree.
สวย
ตามพี่มาตามพี่มา
เหมือนจะเห็นแวบๆนะ
เราข้ามสะพานไปไหมเราข้ามสะพานไปดีไหม
อยู่แถวๆนี้ แป๊บนะขอยิงไอ้ตัวนี้ก่อน
หนูเล่นสไนเหรอ
ใช่
เดี๋ยวพี่โอ้ยเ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 อ้ย
เฮ้ยคนเหรอ
ไม่ใช่ละ
แตกสิ
โอ้ยดีนะดีนะหนูครบทันไม่งั้น ยิงไม่โดนหรอกเนาะ
แล้วพี่สายคืออะไรอ่ะ
พี่ชายพี่ชื่อเอ๊ะครับ
โห ชื่อโคตรเท่
ชื่อเอ๊ะไหม
ใช่
<laughs> มาตามพี่มาตามพี่มา
เออ
นี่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  นี่นี่นี่บ้านนี้ในบ้านนี้
เฮ้ยตรงนั้นมันมีตัววิ่งเหมือนกัน
Killing spree.
เออ
ได้ปะได้ไหมได้ไหมหนูได้ไหม
ยังหนูยังไม่ได้ยิง
อยู่ตรงไหนเอ่ย
ไปเลย มันวิ่งอยู่อ่ะ
หนูเห็นปะมันวิ่ง
ไปไหน
มันวิ่งอยู่ไกลๆนู่นมันมีบวกกันอยู่หนู
Killing spree.
อันนั้นบอดยิงกันเหรอ
ได้ใช่ใช่นี่ตรงนี้เยอะเลยเยอะเลยมามาเร็วๆหนูมันทำอะไรกันอ่ะมันทำอะไรกัน
ไหน
โอ้ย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  เต็มเลยเต็มเลยหนูข้างหลังหนูด้วยข้างหลังหนูด้วยข้างหลังหนูน่ะคนคนคน
คนเหรอไหนอ่ะ
นี่นี่นี่ ล่วงแล้วล่วงแล้ว
โอ้ โอ้ยนี่มันกองทัพนี่หว่า
มามา ทางพี่
Killing spree.
หมดเต้ตัวนี้หมดเต้
สวย
ทั้งทั้งทั้งพี่มีอีกทั้งพี่มีอีกโอ้ย
เฮ้ยมันเยอะจัง
โอ้ยเดี๋ยวพี่พันยาแป๊บนึง
เข้าหัวไปดิ
พี่พันยาแป๊บนึงล่วงไหมล่วงไหมตัวนั้นล่วงไหม
ล่วง
ข้างหน้าพี่เต็มเลยข้างหน้าพี่เต็มเลย โอ้ย
วิ่งไปเลย
โอ้ยน้อยหน่าใครอ่ะ ไปไหนหมดแล้ว
เล่นตั้งนานเพิ่งได้แค่ ห้าคิวเอง
<laughs> ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรเอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปล่อยให้เดี๋ยวพี่ปล่อยให้เดี๋ยวพี่โคบข้างหลังนะนี่หนูหนูหนูนี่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 
พบศัตรูแล้ว
เห็นยังเห็นยัง
ไหนอ่ะ
เห็นยังน่ะน่ะที่พี่มาให้อ่ะที่พี่มาให้อ่ะ นั่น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 
โอ้โห เข้าห้าสุดยอดเลย
ดาวแล้วใช่ไหม
ใช่
ตามเลยหนูตามเลย
ซ้ำแล้วมันตายแล้ว เหลืออีกสองตัวถ้ารวมเราสองคนก็เป็นสี่
อ่าอีกสองตัวมามา ตามพี่มา
หายากจัง
วงมันใหญ่อ่ะหนู
เราไปเก็บ airdrop ได้ไหมอะ
ไปเก็บไปดอกป่ะเดี๋ยวพี่พาไป เดี๋ยวพี่ชายพาไปเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยังไง
ยังไงโอ้ยโอ้ย โอ้โหพี่ชายเกือบล่วงล่วงยังล่วงยัง
เอ้ย ตายแล้ว
โอ้โห
ยิงโคตรเจ็บ
<laughs> ทำไมยิ้มเจ็บจังอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวตัวสุดท้าย
อ้าว
เย้